รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย บริษัท จี ออสมิน ดำเนินการบริหารจัดการน้ำท้องถิ่น โดยระบบธนาคารน้ำใต้ดินในหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทย โทร ศูนย์ เก้า ห้า แปด เก้า ห้า แปด หก สี่ แปด คลินิกบ้านคุณสุข พร้อมสนับสนุนการแพทย์แผนไทย และสมุนไพรไทยสู่ทุกชุมชน ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้ที่ โทร ศูนย์ แปด สี่ สอง เก้า หนึ่ง หก ห้า หก ห้า สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ REFORM พลิกโฉม รพสต รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมทุกท่านรู้ลึกรู้จริง รู้ทุกสิ่งที่ควรรู้ของการกระจายอำนาจด้านสาธารณสุขของประเทศไทยกับดิฉันดรนายค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปยังจังหวัดปราจีนบุรีเราจะไปพบแนวคิดและวิสัยทัศน์ของท่านสุนทรวิลาวัลย์และคณะผู้บริหารจากอบจ.ปราจีนบุรีไปฟังกันเลยค่ะ
ครับผมนายสุนทรวิลาวัลย์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีปัจจุบันฮะ ครับขอเรียนครับเรื่องรพสตนั้น ตามที่ ผมได้รับโอนมานะ ผมมีความยินดี ที่ได้เห็นรพสตทั้งหมดทั้งจังหวัดเก้าสิบสี่แห่งนะ เต็มใจมาอยู่กับผม เมื่อผมได้รับโอนมาแล้วผมก็มีความตั้งใจเช่นเดียวกัน ว่าอยากจะทำอย่างไร ให้รพสตที่เดิมอยู่กระทรวงสาธารณสุขซึ่งมาอยู่กับอบจแล้วจะต้องทำให้ดีกว่าเก่า ผมบอกเลยทุกคนก้าวหน้าตอนนี้ทำชำนาญการมาหลายสิบคนเลยเลื่อนชั้นไปหมดผมให้ขอให้ทำงานให้ดีเพื่อช่วยเหลือประชาชนกันแล้วกันโอเคแปดผมตั้งงบไว้ มากพอสมควร ผมทำจอไว้ดีประมาณเจ็ดแปดจอจอหกเจ็ดล้าน มีข่าวสารใครเจ็บป่วยปรึกษาหมอได้ทันที มีอุบัติเหตุอะไรไม่ว่าจะข่าวอื่น ก็จะใช้ข่าวสารของอบจได้ตลอด แล้วเราก็จะมี โรงพยาบาลฟอกไตซึ่งผมได้ทำขึ้นมาโดยผมใช้ เงินการกุศลนะฮะ มีแพทย์แผนไทย แล้วก็จะมีดูแลสุขภาพผู้สูงอายุคือ กายบำบัดอีกที่เราคิดนะเพราะโรงพยาบาลก็มีแพทย์น้อยกายบำบัดนั้นไม่พอที่เรารู้เราก็จะร่วมมือกับโรงพยาบาล ตั้งงบขึ้นมาฝึกหมอ กายบำบัดขึ้นมาแล้วก็ไปดูแลชาวบ้าน นี่คือสิ่งที่เราจะทำเรื่องของ รพสตที่เรารับถ่ายโอนในครั้งนี้นะฮะ ที่คิดแต่มันอยู่ที่ คณะผู้บริหารไง อบจบางคนก็คิดว่าเฮ้ยโอนมาแล้วต้องรับผิดชอบเดี๋ยวไม่มีเงินให้เขาเดี๋ยวจะไป ก็อัตราเพิ่มใหม่ไงต้องไปใช้เงินอบจเองมีส่วนนะแต่เดี๋ยวนี้อบจส่วนมากก็ทราบแล้วว่าถ้าโอนมาแล้วหนึ่งได้ได้คะแนนนิยมได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ก็อบจหลายที่ก็กำลังรับโอนละที่ไม่เคยรับโอนตอนนี้ก็รับรับโอนละ แล้วประชาชนก็ถูกใจ ก็ภูมิใจในสิ่งที่เราได้ทำนะแล้วก็อบจเออก็เริ่มเห็นด้วย แล้วก็อบแล้วก็รพสตอื่นๆก็เริ่มโอนย้ายเพิ่มไปแต่ละอบจด้วย ผมเชื่อว่าประชาชนได้ประโยชน์แน่นอน เราอยากจะทำแต่เราไม่อยากไปแข่งอย่าไปแข่งขันกันกับ บางที่นะเขาไปทำโรงพยาบาลนะผมผมผมว่าไม่เห็นด้วยผมไม่เอาเราจะทำในสิ่งของเราเล็กๆนะกระชับ กระชับของเราเนี่ยให้ดีที่เราที่ทำได้พอแล้วเพราะโรงพยาบาลของหลวงเขามีอยู่แล้วถ้าเราทำแค่พี่น้องประชาชนเขาอยู่บ้านเราไปดูให้ติดเตียงเรามีแพทย์ ที่เราสามารถจะไปดูแลชาวบ้านให้แล้วเวลาแนะนำเวลาเจ็บป่วยมาเราระวังก่อนเจ็บป่วยให้เขาไม่ต้องเจ็บป่วย แล้วเราก็มีแค่หนึ่งถ้ามีแค่ฟอกไตเลยนะ ช่วยเหลือชาวบ้านได้เยอะแล้วก็ยังมีอย่างที่ผมคิดว่าที่จะมี การดูแลผู้ติดเตียงเนี่ยอันนี้ไม่มีผมจะอบรมเข้ามา จะฝึกรับแพทย์เขาก็เรียนสี่ปีเราจะหาทุนให้ เรียนมาแล้วก็มากายบำบัดมาอะไร ผมก็มีเจ็บป่วยผมยังฝากโรงพยาบาลเลยแล้วก็ป่วยนะเราไปพอช่วยดูให้หน่อย อ๋อพิเศษบางคนที่เป็นโรคนั้นโรคนี้เขาก็ดูแลให้นะ ไม่แข่งขันกับโรงพยาบาล
ครับผมธนาวัฒน์วารีสมานคุณครับรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีกำกับดูแลกองงานสาธารณสุขครับ เราถ่ายโอนเนี่ยแน่นอนครับขั้นตอนของการถ่ายโอนเราเปิดกว้าง เงื่อนไขเดียวคือต้องสมัครใจ เราเมื่อเราสอบถามแล้วเราเรามีการรับถ่ายโอนปรากฏว่าเราไม่คาดคิดละฮะว่าจะมาถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบ กว่าที่มาหมดเลยไม่มีที่ไหนไม่มามันไม่ได้มาแค่คำว่าหมออนามัยอย่างเดียวมันมาทุกอย่างพนักงานลูกจ้างบุคลากรของอบจเรามีสองร้อยกว่าชีวิตรพสตโอนมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ รพสตมาหกร้อยกว่า หกร้อยกว่านี่คือเป็นสองเท่าตัวเท่ากับว่าเราต้องแบกน้ำหนักชก สิ่งที่เราทำเนี่ยคือขั้นตอนการเปลี่ยนผ่านเราไม่พูดละเราแก้ไขปัญหามาเรียบร้อยแล้วคราวนี้ในส่วนในส่วนที่เราจะต้องทำคือเรื่องของการเติมเต็มเรื่องของบุคลากร บุคลากรเป็นเป็นเรื่องจำเป็นมากตอนนี้เอ่อก็วิงวอนไปที่สำนักงบนะครับเรื่องกรอบอัตราเราสำรวจแล้วมันมันสองร้อยกว่าอัตราเดี๋ยวภายในปีนี้เราจะจัดการเรื่องเอ่อ แพทย์แผนไทยแพทย์ทางเลือกประมาณสามสิบกว่าอัตราโดยใช้เงินของอบจเราปีหน้าอีกเก้าสิบหกและปีต่อไปก็จะพอดีในกรอบอัตราอีกร้อยกว่าก็วิงวอนไปที่สำนักงบมีมีกรอบอัตราแล้วเอาเงินมาให้เราด้วย <laughs> เราเน้นว่าทำอะไรอยู่ก็ทำเหมือนเดิม เป็นปัญหาเชิงธุรการเท่านั้นอะไรก็ตามที่ที่เคยทำอยู่ทำเหมือนเดิมความร่วมมือของของหมออนามัยหรือรพสตที่ปราจีนที่มันประสบความสำเร็จและหลายที่มาเมื่อวันก่อนสวรสก็มาสัมภาษณ์หลายที่มาวิจัยเนื่องจากว่าโชคดีของคนปราจีนคือมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันสาธารณสุขจังหวัดสาธารณสุขอำเภอยังทำงานกันอยู่เหมือนเดิมเขาขอความร่วมมืออะไรมาถ้าไม่เกินกำลังเราเราทำให้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นแล้วความสัมพันธ์ดีมากไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นครับที่เราเคยสัมพันธ์กันอยู่สปสชทุกอย่างเราบูรณาการได้หมดเนื่องจากว่าเราเอาปราจีนแล้วก็เอาเอาคนไข้เอาคนป่วยเอาชุมชนเป็นที่ตั้งก็เป็นเป็นความโชคดีของปราจีนบุรีครับ กระทรวงสาธารณสุขเป็นเหมือนบ้านหลังที่หนึ่ง กระทรวงมหาดไทย กรมส่งเสริมปกครองท้องถิ่นและองค์การบริหารส่วนจังหวัดทุกจังหวัดที่ที่ท่านถ่ายโอนไปก็จะเป็นบ้านหลังที่สองท่านจะมีบ้านเพิ่มอีกหนึ่งหลังท่านจะไม่ขาดจากความสัมพันธ์บ้านหลังเดิมท่านจะมีบ้านหลังใหม่ที่อบอุ่นความมั่นใจเกิดขึ้นแล้วก็เราเองเราเราสร้างความชัดเจนแล้วก็เราจริงใจ เราพยายามเก็บรายละเอียดทั้งหมดที่เป็นปัญหาเป็นอุปสรรคของพี่น้องรพสต แล้วจะดีแค่ไหนแล้วที่อยู่กับกระทรวงสาธารณสุขมาอยู่กับเราจะดีกว่าเดิม มั่นใจครับ
คุณผู้ชมเห็นด้วยกับท่านนายกและรองนายกหรือไม่คะว่าความร่วมมือในทุกภาคส่วนก่อให้เกิดความสำเร็จมีประสิทธิภาพและได้ประสิทธิผลช่วงหน้าเราไปลงพื้นที่รพสตกันค่ะ สนับสนุนรายการโดยบริษัท จี ออสมิน ดำเนินการบริหารจัดการน้ำท้องถิ่นโดยระบบธนาคารน้ำใต้ดินในหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทยโทร ศูนย์ เก้า ห้า แปด เก้า ห้า แปด หก สี่ แปด ช่วงนี้เราไปฟังวิสัยทัศน์ของท่านผอ.กองสาธารณสุขและไปลงพื้นที่รพสตวังดานกันค่ะ
ผมยุทธชัยแสวงสุดนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลราชตะเคียนรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองสาธารณสุของค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีครับ ถ้าพูดถึงวิสัยทัศน์เนาะเราอยากให้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ในจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลชั้นนำของภาคตะวันออกครับ ครับสิ่งแรกเลยผมเชื่อว่าข้าราชการทุกคนเนาะข้าราชการคนทำงานด้วยความมุ่งมุ่งมั่นทำงานด้วยความตั้งใจด้วยความด้วยความเพียรพยายามเนี่ย คนก็ต้องการความก้าวหน้าและความมั่นคงในชีวิตของความเป็นข้าราชการอันดับแรกเลย นั่นคือการเลื่อนในระดับตำแหน่งที่สูงขึ้นใครที่มีคุณสมบัติตำแหน่งต่างๆปฏิบัติงานชำนาญการหรือแม้กระทั่งไปสู่ชำนาญการพิเศษเมื่อมีคุณสมบัติครบคุณสามารถเลื่อนไหลได้ตามขั้นตอนอันนี้สิ่งหนึ่งอีกประการหนึ่งการบรรจุข้าราชการใหม่ ซึ่งปราจีนบุรีค่อนข้างประสบปัญหาตรงนี้อยู่ อาจจะคล้ายๆกับจังหวัดอื่นเหมือนกันนะครับเราณขณะนี้ทาง กองการเจ้าหน้าที่ของอบจเรานะครับทางผู้บริหารก็มีการพูดคุยกันครับว่าเราจะเติมเต็มหรือจะบรรจุข้าราชการซึ่งเป็นลูกจ้าง นะลูกจ้างเดิมอยู่แล้วเนี่ยให้โอกาสเขาเขาจะได้มีความมั่นคงในการทำหน้าที่นะครับภายใต้ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแล้วก็ที่ถ่ายโอนมาอยู่อบจแล้วอันนี้ก็เตรียมการเปิดเร็วๆนี้ครับเพื่อจะสอบบรรจุข้าราชการใหม่ นะครับแล้วก็การเปลี่ยนสายสายงานวิชาชีพจากเจ้าพนักงานสาธารณสุขเป็นพยาบาลบ้างที่เขามีวุฒิพยาบาลแล้วเปลี่ยนจาก นักวิชาการมาเป็นพยาบาลบ้างอะไรเงี้ยหรือพยาบาลกลับไปเป็นนวอะไรเงี้ยอันนี้อันนี้เป็นส่วนที่ที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีก็มีการพูดคุยและให้เกิดความก้าวหน้าผมเชื่อนั่นว่า อนาคต ความก้าวหน้าความมั่นคง นะครับและก็ความสุขในการทำงานนี้มันเกิดขึ้นแน่นอนครับ มันอยู่ที่เราว่าเราต้องการยอมรับการเปลี่ยนแปลงหรือไม่เพราะว่าแน่นอนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ทุกที่ เราเราเรายอมรับสิ่งใหม่ๆเรายอมรับการเปลี่ยนแปลงแล้วเรามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจผมเชื่อว่าปัญหาอุปสรรคที่อยู่ขวางข้างหน้าเราจะผ่านและข้ามมันไปโดยไม่เจอสิ่งกีดขวางใดๆทั้งสิ้นเลยครับ
ค่ะดิฉันนะคะนางสาวกิตติตาเทียนเพิงนะคะเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวังดานที่นี่ค่ะ วิสัยทัศน์นะคะมันเกิดจากการประชุมนะคะแล้วก็เราถ่ายทอดวิสัยทัศน์เนี่ยร่วมกันกับกับทางทีมงานทุกคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่นี่นะคะวิสัยทัศน์ที่นี่ก็จะเน้นหนักไปในเรื่องของการให้บริการสุขภาพประชาชนเป็นหลักนะคะเนื่องจากหัวใจของเรานะคะเกิดจาก ประชาชนเพราะฉะนั้นแล้ววิสัยทัศน์เราก็จะมุ่งเน้นไปที่ประชาชนค่ะมุ่งเน้นให้ประชาชน สุขภาพดีโดยการทำการรักษานะคะทั้งส่งเสริมป้องกันรักษาฟื้นฟูนะคะให้ได้ทุกรูปแบบให้ดีที่สุดนะคะ จุดเด่นของรพสตที่นี่ถ้าใครๆเข้ามานะคะก็จะรู้ว่ารพสตที่เนี่ยมันจะเหมือนกับเป็นภูมิทัศน์ที่โดดเด่นเป็นเหมือนกับรพสตที่มี ลักษณะที่เหมือนไม่ใช่รพสตเพราะว่าเราสร้างให้เหมือนกับบ้านเหมือนกับ รีสอร์ทอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อที่จะดึงดูดให้ผู้ป่วยเนี่ยมีความรู้สึกว่าถ้ามารพสตเหมือนมาบ้านตัวเองนะคะประมาณนี้เราก็เลยทำทุกมุม นะคะทำทุกมุมไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในเนี่ยให้มีภูมิทัศน์ที่น่าที่จะมารับบริการนะคะแล้วก็เกิดความรู้สึกว่าไม่ตะขิดตะขวงใจที่ที่ที่จะมาเหมือนบ้านตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรามาทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะในส่วนที่เป็นจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยก็ในในส่วนตัวเป็นเป็นแค่เพียงจุดเล็กๆนะคะเป็นรพสตหนึ่งรพสตที่ ไป อยู่ในอ้อมอกของอบจนะคะแต่ที่เห็นได้ชัดนะคะถ้าไปอยู่อบจแล้วเนี่ยคือความก้าวหน้า มันเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนที่เราเราถ่ายโอนก็คือเรื่องของชำนาญการพิเศษถ้าเราจะทำชำนาญการพิเศษที่อบจเนี่ยสามารถทำได้ทุกคนถ้า ระยะเวลาถึงถ้าตำแหน่งของตนเองครองตำแหน่งได้นะคะสามารถทำได้ทุกคนค่ะ มันก้าวหน้าไปถึงเรื่องของกรอบอัตรากำลังที่มีอยู่ใช่ไหมคะมันมีกรอบอัตรากำลังที่เป็นพยาบาลวิชาชีพและแพทย์แผนไทยสองวิชาชีพนี้ค่ะอบจปราจีนบุรีเนี่ยปีนี้นะคะหรือสิ้นปีนี้กำลังจะ ทำให้ น้องที่ถูกจ้างเป็นลูกจ้างชั่วคราวที่อยู่ในรพสตเนี่ยนะคะ สอบถ้าสอบได้นะคะจะเปิดเป็นกรณีพิเศษแล้วก็บรรจุเป็นข้าราชการในตำแหน่งที่ขาดแคลนอย่างเช่นพยาบาลแล้วก็แพทย์แผนไทยอีกอย่างหนึ่งก็คือน้องที่เป็นตำแหน่งเจ้าพนักงานสาธารณสุขสามารถที่จะปรับสายงานให้ขึ้นเป็นนักวิชาการสาธารณสุข ได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นความก้าวหน้าที่มันมันเห็นได้ชัดเจนนะคะ แล้วระบบสุขภาพของแต่ละพื้นที่ก็จะดีเนื่องจากว่ามีบุคลากรแล้วก็อัตรากำลังคนเนี่ยมาเพียงพอที่จะขับเคลื่อนระบบสุขภาพของแต่ละพื้นที่เนี่ยให้เดินไปด้วยกัน
พี่ชื่อสิริพรพิกุลทองนะคะ อบสมุนไพรค่ะ เป็นสิบปีแล้วค่ะ ก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมอยู่นะ ก็ทันสมัยขึ้นรวดเร็วขึ้นนะ เจ้าหน้าที่ก็เยอะขึ้น ถ้าไปโรงพยาบาลคนมันเยอะอะมันจะช้า มาที่นี่มันรวดเร็วกว่า
เป็นอย่างไรบ้างคะ แนวคิดของผู้บริหารที่นี่พร้อมพัฒนาไปด้วยกันอย่างน่าสนใจ ช่วงหน้าดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปพบกับผู้เชี่ยวชาญค่ะ สนับสนุนรายการโดย บริษัท จี ออสมิน ดำเนินการบริหารจัดการน้ำท้องถิ่น โดยระบบธนาคารน้ำใต้ดินในหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทย โทร ศูนย์ เก้า ห้า แปด เก้า ห้า แปด หก สี่ แปด สำหรับวันนี้เราอยู่กับผู้เชี่ยวชาญและผู้ทรงคุณวุฒิที่ท่านเป็นผู้หนึ่งที่ได้ริเริ่มภารกิจการถ่ายโอนรพสต.และการกระจายอำนาจด้านสาธารณสุข ท่านเลอพงษ์ลิมรัตน์ เราทุกคนจะได้รู้ที่มาที่ไปของภารกิจการถ่ายโอนรพสต.อย่างถ่องแท้และเข้าใจไปฟังกันค่ะ
ผมชื่อเลอพงษ์ริมรัตน์นะครับ สถานะตำแหน่งก็คือตำแหน่งที่ถือว่าอยู่เฮดสุดก็คือเป็นผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อันนั้นคือที่เราเรียกชื่อย่อว่ากกท คณะกรรมการชุดนั้นมีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน จะมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย มีสำนักงบ มีกฤษฎีกา มีกรมส่งเสริมปกครองท้องถิ่น มีกระทรวงสาธารณสุข มีกพร โครงสร้างมาเป็นแบบนี้ ภาคีแต่ละภาคีจะมี สิบสอง ตำแหน่ง สิบสอง คนนะครับ ภาคีแรกเขาเรียกว่าโดยตำแหน่งคือกลุ่มนี้ ภาคีที่สองเราเรียกว่ามาจากผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท้องถิ่นมีห้ารูปแบบ หนึ่งคนมาจากเมืองพัทยา หนึ่งคนมาจากกทม อีกสองคนมาจากอบจ สามคนมาจากเทศบาล ห้าคนมาจากอบต อีกภาคีสุดท้ายเขาเรียกว่าผู้ทรงคุณวุฒิ ซึ่งที่มาจะมีคณะกรรมการชุดหนึ่ง มาคัดสรรมาเลือกมา คณะกรรมการคัดสรรเนี่ยโดยท่านปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการคัดสรร เขาก็จะคัดสรรหารายชื่อมาอ่ามันจะมีทั้งมาสมัครเองทั้งมีส่วนราชการเสนอชื่อมาแล้วเขาคัดสรรให้ได้ยี่สิบสี่ชื่อ พอได้ยี่สิบสี่ชื่อแล้วนั้นเนี่ยเสนอท่านนายกรัฐมนตรีท่านนายกรัฐมนตรีใช้อำนาจของท่านตัดออกครึ่งหนึ่งเหลือครึ่งหนึ่งอันนี้คือที่มาของตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งผมอยู่ในหนึ่งในกลุ่มนี้ และคราวนี้โครงสร้างของคณะกรรมการกระจายอำนาจที่บอกเนื้อหาสาระของมันก็คืออะไรอำนาจหน้าที่ทำอะไร คณะกรรมการกระจายอำนาจมีหน้าที่ในการจัดสรร ดูแลงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คณะกรรมการกระจายอำนาจมีหน้าที่ในการดูแลว่าเฮ้ยอำนาจต่างๆหรือภารกิจต่างๆที่เคยอยู่กับราชการส่วนกลางอยู่กับกระทรวงทบวงกรมอะไรต่างๆเนี่ยมันควรที่จะมีภารกิจใดงานใดที่จะต้องถ่ายโอนให้กับท้องถิ่นเป็นผู้ไปดำเนินการหรือบริหารอันนี้คือหน้าที่หลักของกกทอ่ะวกกลับมาเรื่องของรพสตของเรา รพสตเนี่ย ในแผนฉบับที่หนึ่งซึ่งมีผลประกาศใช้บังคับใช้ในในระบบบริหารราชการแผ่นดินบ้านเราเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เขียนไว้ว่าเมื่อก่อนปี สี่ห้า ยังไม่มีคำว่ารพสตนะ มีคำว่าสถานีอนามัย ก่อนสถานีอนามัยเขาเรียกว่าสุขศาลา อ่าที่ย้อนไปไกลๆเลยนะ สุขศาลาสมัยโน้นเนี่ยมันมันยังไม่มีเรื่องการกระจายอำนาจพอมีเรื่องการกระจายอำนาจพรบจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นปี สี่สอง แล้วนั้นเนี่ยมันมีคำว่าสถานีอนามัยเกิดขึ้นมา ในสมัยนั้นบอกว่าสถานีอนามัยให้ถ่ายโอนไปอบต.และเทศบาล แผนฉบับที่หนึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แผนฉบับที่สองมีผลบังคับใช้มาเป็นปี ห้าหนึ่ง แสดงว่าปีปี สี่ห้า ถึง สี่เก้า แผนฉบับที่หนึ่งถูกขยายเวลาให้มีผลบังคับใช้ต่อไปอีกสองปี ถึงปี ห้าหนึ่ง ปรากฏว่าตั้งแต่ปี สี่ห้า ที่เขียนไว้ว่าให้ถ่ายโอนอนามัยให้กับอบต.และเทศบาลน่ะ จนกระทั่งถึงปี ห้าหนึ่ง เลยนะ สี่ สี่ห้าถึงห้าหนึ่ง ไม่มีการถ่ายโอนเลย ไม่มีการปฏิบัติตามแผนการกระจายอำนาจตามมติของคณะกรรมการกระจายอำนาจไม่มีการถ่ายโอนเลยแม้แต่แห่งเดียว อ่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเหตุผลที่ไปที่มาทำไมถึงไม่มีการถ่ายโอน อ่ะมาเริ่มเอาขบวนการตรงนี้ก่อนว่าพอมาเริ่มปี ห้าหนึ่ง เราเรียกว่าแผนการกระจายอำนาจฉบับที่สอง ซึ่งในปีนั้นเนี่ยกระทรวงสาธารณสุข อา อาจจะมีวัตถุประสงค์อะไรเราไม่ทราบ ได้มีการพัฒนาเปลี่ยนชื่อใช้คำว่าเปลี่ยนชื่อซะ จากสถานีอนามัยเปลี่ยนชื่อเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือเราชื่อย่อๆว่ารพสตที่เป็นอยู่ถึงปัจจุบันนี้ แต่อย่างไรก็ตามคำว่าสถานีอนามัยเนี่ยก็ไม่ได้หายไปเลยเพราะมีสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ
คุณผู้ชมคะ น่าเสียดายนะคะ ช่วงเวลาของเราน้อยไป ฟังเพลินกันเลยใช่ไหมคะ สัปดาห์หน้าเรามาติดตามชมกันต่อค่ะ กับรายการ REFORM พลิกโฉม รพสต รายการที่ทำให้คุณผู้ชมทุกท่านรู้ลึก รู้จริง รู้ทุกสิ่งที่ควรรู้ของการกระจายอำนาจด้านสาธารณสุขของประเทศไทย พบกันทุกวันอาทิตย์ เจ็ดโมงเป็นต้นไป สามารถชมย้อนหลังทุก อี พี ได้ที่ YouTube Channel พิมพ์ REFORM พลิกโฉม รพจุดสตจุด ขอขอบคุณสถานที่สวยๆ โครงการ Citizens ดอนเมืองสงประภา by พรินสิริ สำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ